Will we end? Believe the time is always forever, and I always be here. Believe it till the end.
เอาแล้วครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมกันทุกๆท่านกันด้วยนะฮะ ก็อยู่กันในรายการ xzp tv นะฮะผม วันนี้ผมก็ไม่ได้มาแจก mod อะไรนะฮะ คือวันนี้ผมจะมาโปรโมทเซิร์ฟ Ts3vip นั่นเองอ่ะก็เซิร์ฟนี้นะฮะ มีคนเข้ามาค่อนข้างเยอะนะฮะผมก็ใครสนใจก็สามารถเข้ามาได้นะฮะ อ่ะดูดิ ก็ตอนนี้ยังไม่เยอะพอนะฮะ ช่วงประมาณ สองสามทุ่มนะฮะ จะมีคนเข้ามาเยอะเต็มไปหมดเลยนะฮะ อ่ะก็ใครสนใจก็เข้ามาได้นะครับผม เฮ้ย นี่มันนี่มันลงคลิปเฮียอะไรเนี่ย โอ้โห ลงคลิปนี่ พร้อมตรงเวลาเลยนะ ฉันว่าเนี่ย อือหือเฮียเวฟเขาลงคลิปนะ โอเค ก็ส่วนในเซิร์ฟนี้ก็สามารถฟังเพลงออนไลน์ได้นะครับผม อ่ากดเข้าไป ตอนนี้ผมไม่ได้ยินเสียงเพลงนะ คือแบบว่าผมไม่ได้ใส่หูฟังนะ แต่ก็ได้ยินแว่วๆนิดนึงนะ อ่ะก็ถือว่าโอเคนะครับผม ก็ Ts3 ตัวนี้นะครับ ใครที่สาวก อาร์ โอ วี นะครับผมก็อย่าพลาดเลยทีเดียวนะ คือ Ts3 เซิร์ฟนี้นะครับผมก็มีคนเล่น อาร์ โอ วี ค่อนข้างมากนะครับผม ใครสนใจก็เข้ามาเล่นด้วยกันหรือยังไงล่ะ เข้ามาพูดคุยด้วยกันก็ได้นะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้ง ไอ พี ไอ พี เซิร์ฟด้านล่างใต้คลิปนะครับผม อ่ะ ก็สำหรับใครที่อยากจะเล่น Classic Action กับผมก็สามารถเข้ามาได้นะครับผม อันนี้ห้องห้องเพื่อนผมนะ ผมส่วนมากผมจะชอบอยู่ห้องนี้นะ เออ ก็นี่เลยชื่อผมเป็นรูปปืนนะ ถ้าไม่เป็นรูปปืนก็รูปหมีนะฮะ ผมมีสองชื่อนะครับผม อ่ะ ก็ช่วงนี้ผมอยากจะมีคนเล่น Classic Action ด้วยนะฮะ ใครสนใจมาแคสเกมกับผมก็สามารถติดต่อผมได้นะครับ ก็ให้เข้ามา Ts3 นี้แล้วกันเนาะ อ่ะ ก็ไม่มีอะไรมากนะ เออ คือแค่เข้ามาโปรโมทนะ ก็อยากให้ทุกคนเข้ามาเยอะๆนะครับ อ่ะ จะได้สนุกเฮฮานะ เออ ก็โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับผมอ่ะก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าโอเคบ๊ายบายไปแล้วอืมตอนนี้เวลาสี่โมงสามสิบหกนะตอนนี้คนก็เข้ามาประมาณนี้เนาะเดี๋ยวรอดูประมาณสองทุ่มสามทุ่มนะเออถ้าไม่เชื่อก็ลองเข้ามาได้นะครับอ่ะไปละโอเค